ใครหลาย ๆ คนก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ายุคสมัยนั้นจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลา และสิ่งนั้นครับก็นับรวมถึง esports ด้วยเช่นเดียวกัน ในสายตาของผู้ใหญ่การเล่นเกมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ และจะถูกมองว่าเป็นพวกเด็กติดเกม มีอารมณ์รุนแรงก้าวร้าว ถ้าเล่นเกมมากๆจะทำให้เสียอนาคต แต่ตอนนี้ในสังคมปัจจุบันมีการเปิดกว้างต่อการเล่นเกมกันมากขึ้น มุมมองของเกมในสายตาคนไทยหลาย ๆ คนก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปครับ เกมที่เราเคยเล่นเพื่อความสนุกสนาน ได้กลายเป็นเกมแข่งขันที่มีความจริงจังมากยิ่งขึ้น มีการวางกฎกติกากำหนดรูปแบบการแพ้ชนะอย่างชัดเจน สามารถสร้างรายได้จากการเล่นเกมได้มหาศาลเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคนที่จะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ครับ อาชีพ esports จะต้องมีการฝึกซ้อมอย่างหนัก หาความถนัดของตัวเอง และทำงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ดี คนที่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นนั่นเองครับ และในปัจจุบันครับ การเล่นเกมไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอีกต่อไป หลังจากที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้กำหนดให้ esports กลายเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง ที่สามารถจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสมาคมกีฬาได้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ความก้าวไกลของวงการ esports ไทย ก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เติบโตจนถึงเข้าไปอยู่ในซีเกมหรือ Southeast Asian Games ในเดือนที่ผ่านมาครับ การแข่งขันซีเกมก็ได้กำหนดให้ esports กลายเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการ เลยทำให้อาชีพนักกีฬา esports กลายเป็นหนึ่งในอาชีพที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่หลายคนใฝ่ฝัน ทำให้ผู้ปกครองหันมาสนับสนุนบุตรหลานทางด้านกีฬาชนิดนี้กันมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าวงการ esports ในประเทศไทยจะก้าวไกลมากขึ้นแล้วก็ตามครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้สังคมไทยยอมรับกีฬาประเภท esports ได้มากที่สุด ก็มาจากฝีมือการเล่นของตัวนักกีฬาเองครับ รวมถึงการสนับสนุนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ไปจนถึงการค้นหาและผลักดันนักกีฬาที่มีความสามารถเพื่อกลายเป็นตัวแทนของประเทศไทยต่อไปนั่นเอง